สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ทาง Honda ก็ได้เปิดตัวรถไฟฟ้าเช่นกัน เนื่องจากตลาดรถยนต์ในประเทศจีนรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้านั้นค่อนข้างใหญ่มาก หลายๆ ค่ายจึงแย่งที่จะเปิดตัวในช่วงงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นี้ โดยทาง Honda ได้ประกาศว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด 10 รุ่นในประเทศจีนภายใน 5 ปีหลังจากนี้ไป สำหรับรุ่นแรกจะเป็นชื่อรุ่นว่า Honda SUV e:Prototype ซึ่งเป็นรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะวางจำหน่ายในประเทศจีน Honda SUV e:Prototype จะมีลักษณะคล้ายกับ Honda HRV ที่มีแผนวางจำหน่ายในไม่ช้านี้ รูปลักษณ์ภายนอกที่มองเห็นได้ชัดเจนก็จะมีตัวไฟหน้าที่เป็นแบบ LED ขนาดเล็กลง พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ลากยาวเกือบจะชนกันที่กระจังหน้า กระจังด้านหน้าส่วนบนจะเป็นแบบทึบตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนด้านล่างทั้งสองข้างจะมีแถบไฟ LED ซึ่งคาดว่าครับเมื่อจะเป็นไฟตัดหมอก ในส่วนของกระจกมองข้างจะมีขนาดเล็กลงมาก คาดว่าจะเป็นกระจกมองข้างแบบ built-in กล้องเข้าไป คาดว่าทาง Honda ก็จะวางจำหน่ายรุ่นนี้ภายใน 12 เดือนต่อจากนี้ไป แต่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจากทาง Honda ว่าจะเริ่มวางจำหน่ายจริงๆ เมื่อไหร่นะครับ เมื่อปีที่แล้วทาง Honda ได้จับมือกับทาง General Motors เพื่อร่วมกันพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นสำหรับ Honda ซึ่งทั้ง 2 รุ่นจะใช้แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าของทาง GM โดยมีกำหนดการวางจำหน่ายในช่วงประมาณปลายปี 2024 ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าชื่อรุ่นที่พัฒนาร่วมกันจะใช้บอดี้รุ่นเป็นตัวไหน แต่คาดว่าจะเป็นรถ SUV ไฟฟ้าขนาดเล็ก ซึ่งจะวางจำหน่ายในอเมริกาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง Honda กับ GM จะถูกผลิตโดยทาง GM ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ของทาง GM เช่นกัน โดยสามารถทำระยะทางได้มากกว่า 640 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ เทคโนโลยี Fast Charging ซึ่งจะทำให้รถสามารถชาร์จเพียง 10 นาทีแล้ววิ่งต่อได้ไกลถึง 160 กิโลเมตร ทาง Honda ไม่ได้แจ้งรายละเอียดหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระยะทางการวิ่งขนาดของแบตเตอรี่ ความสามารถในการชาร์จ และอื่นๆของรถ Honda SUV e:Prototype แต่เปิดเผยวันวางจำหน่าย ซึ่งดูแล้วทาง Honda ต้องการจะสร้างรถรุ่นนี้มาเพื่อตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนก่อน ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ทาง Honda ยังได้เปิดเผยว่าจะมีแผนในการเปิดตัวรถ Honda Breeze PHEV และรถยนต์ Plug-in Hybrid SUV ที่เซี่ยงไฮ้ในช่วงกลางปีนี้ ซึ่งทาง Honda ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าทาง Honda จะมีแผนพัฒนาหรือจะนำเอารถรุ่นไหนมาวางจำหน่ายในบ้านเราบ้าง ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP Auto ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับดีครับ